ดินถ้าเราเอาน้ำออก เราเติมน้ำเข้าไปอีก ขุดไปขุดมาจะเป็น เป็น sulfuric acid บอกว่า ตกลง เราจะแกล้งดิน
คุณเจ้าค่ะ
แกล้งดินให้ดินนั้นกลายเป็น โรงงานทำ sulfuric acid
คุณเจ้าค่ะ
แล้วก็ ด็อกเตอร์สั่นหัวแต่ด็อกเตอร์ก็ต้องทำ
คุณเจ้าค่ะ
เราก็มีโครงการเราใส่ป้าย ด็อกเตอร์เองเป็นคน
คุณเจ้าค่ะ
ตั้งป้ายนะ
มีหกแปลง
โครงการแกล้งดิน หรือภาษาภาษาอังกฤษจะเรียกว่าโครงการแกล้งดิน
ไม่ตกลง
ฮะ
ที่เรา
aggravation aggravation ไม่ใช่ ไอ้นี่พวกกปรเขาก็ aggravation ต้องหาใหม่ ที่จริงมันเป็นบูลลี่ แต่ว่า ต้องหาคำใหม่แกล้งแกล้งดิน ว่าไง โครงการแกล้งดินเนี่ย
Yes, oppress.
oppress
ออฟฟิศ
ไม่รู้อะไร ให้ให้เด็กๆไปแปล
บังคับ
แกล้งเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไง ก็ เราทำแกล้งดิน ก็ยอม เสร็จแล้วโครงการแกล้งดิน เราก็ทำปลูกข้าว ข้าวมันขึ้นมานิดหนึ่ง
คุณเจ้าค่ะทีแรกขึ้น
ขึ้นมาเท่านี้ แล้วเหยียบหยิบ อ่าก็นี่ก็หัวเราะเรื่องไหนไม่ใช้ไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเอาน้ำออกเราเอาน้ำเข้าไปใหม่เราปลูกใหม่มันขึ้นสูง
คุณเจ้าค่ะ
ขึ้นสูงสองเท่านะ ด็อกเตอร์ก็บอกเอ๊ะนี่มันมันไม่เลวลงมันดีขึ้น นะ เราก็เลยบอกเอาทำอย่างนี้ ที่ดินที่เราทำ แทนที่จะ ทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละสามครั้ง เอาข้าวใส่ไป ครั้งที่สามขึ้น
คุณเจ้าค่ะ
ก็หมายความว่าหลังจากเก้าเดือน มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ให้ให้ดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไป ปีต่อไปทำใหม่ มันขึ้นตรงนี้มันเริ่มเริ่มมีมีเม็ด ทำทำเหมือนมีเม็ด มัน มันไม่เลวลงนะมันดีขึ้น แล้วหลังจากปลายปีหมายว่าหลังจากหกครั้ง มันมีเม็ด
เริ่ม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 ฟอร์ม
แล้ว แล้วก็ดูข้างในมันชักจะเป็นเม็ดที่ที่เหลือเป็นเม็ด ปีที่สาม ปลูกได้ สามสิบตัน
ลดประมาณ
หลังจากสองปี ก็โครงการแกล้งดินกลายเป็น ส่งเสริมดินให้ดินดี ตอนแรกก็ต้องใส่นั่นปูน
ใส่ปูน
ปูนมาไม่นิดหน่อยแต่ที่แรกเขาบอกว่าให้ใส่ปูนมาเยอะแล้วปีหน้าก็ใส่อีกไม่ต้องใส่ครั้งเดียว ปูนใส่ปูนมาเดี๋ยวนี้ก็ เขาได้หกสิบถังห้าสิบถัง